สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ช่องหมูน้อยมันทุกเม็ดนะครับ คลิปนี้ก็นี่ครับ มาดู 50 คันบนครับ ดันดินกับ 570 โวลต์นี่แหละ50 นี่ ดูครับ ใส่เวท หนัก50 กิโลนะครับ ฮะ อ๋อ เขาว่าดันยากครับ คันบนดันยาก เวท50 กิโลนี่ จำเป็นต้องใส่ไหมเพราะว่าจำเป็นนิดหนึ่งนะ ก็จำเป็นนะ เพราะว่าการใส่เวทนี่ ทำให้ รถหนักขึ้นนะครับ ทำให้จังหวะฟรีนี่น้อยลงครับ ดูครับขนาดใส่พานยกมันนะ ล้อแทบจะไม่ฟรีเลยครับ เวทที่ใส่ตัวนี้นี่ถอดออกจาก95นะ รถหนาครับขายครับ95ก็เลยถอดเวทเอาไว้ครับ ดูครับถ้าติดหนักนี่ เครื่องนี่ แทบดับครับ เพราะว่าล้อมันตะกุยนะเวท ความรู้สึกนี่ถ้าใส่กับไม่ใส่ รู้สึกได้เลยครับรถจะเบามาก คันนี้ก็เดิมๆครับไม่มีอะไรมาก ก็ ดัดแปลงนิดนึงครับ ก็ สับกระทะหลังนะครับ จาก อยู่ข้างซ้ายก็มาใส่ข้างขวานะครับให้มันกว้างกว่าเดิมนิดนึงนะ เหตุผลที่ทำให้กว้างกว่าเดิมก็ เวลาไถดินเหนียวนะ มันชอบติด บังโคลนครับผม ระยะมันล้อกับบังโคลนมันใกล้กันนะ เคยมีคนแถวบ้านครับ ไถนาดินเหนียวครับยางระเบิดเลยนะยางหลัง แบบ มันดินเหนียวกับ มันติดกระทะนะครับแล้วก็ล้อ มัน ฟรีนะ ถูไปถูมาเนี่ยล้อหลังระเบิดเลยครับ คนแถวบ้านนี่แหละ ดูครับนี่ขนาด แค่เป็นผาน ขุดมันนะไม่ใช่ผานพรวนนะ รถรู้สึกว่าจะไม่ค่อยหนัก โอ้จะไม่เบารถมันไม่เบา พูดผิดพูดถูกเว้ย ว้า <laughs> เจอตอหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ ดูครับดินก็อัดเต็มผานนะ โอ้ก็ให้เกรดมานี่ไม่ได้เกรดไปคืน <laughs> นี่ เดี๋ยวรถเก่าคันนี้เดี๋ยวหางบติดเทอร์โบแล้ว ว้า แหมยิ้มใส่อีก ก็วันนี้มาช่วยเสียโบ๊ทคืนครับวันก่อนเสียโบ๊ทไปช่วยดัน ประมาณชั่วโมงหนึ่งแหละ ก็วันนี้มาช่วยเสียโบ๊ทคืนครับ กลับมาจากถอนมันก็ทางผ่านพอดีครับ ว่าจะไปไถนาเย็นแล้ว ไม่ไปหรอกก็ไปพรุ่งนี้ ดูครับดินก็เต็มผานนะ ขับยากอะไรเนี่ย เสียยศบอกว่าขับยาก ไปก็เสมอเท่งเหมือนกันเลยเนี่ย เงี้ยrồiเงี้ยเฮ้ย บองเงี้ยrồi
อะไรครับ
เตะถ้าบองเงี้ยrồiแต่เจ๊
เอ็มก็งี้ดิ
จนเงี้ยที่โนตยาดิ เครื่องยาตรา เครื่องยาตราโมสมอเท่งเลยแต่เนี่ย เตะยากตรา
มือยาก
อ๋อมือยา เย่ครับเนาะปรัวเล่เนาะ เสียยศละเมอใจครับ เอางงแล้วไปทางไหน เนี่ยครับรุ่น L50 เนี่ยผมว่าก็เหมาะนะฮะ ก็ได้ทั้งงานนางานไร่ครับงานไร่ก็อาจจะเล็กไปนิดนึง แต่ก็ตอนถอนมันครับก็จะสะดวกครับมันไม่ค่อยกว้างนะครับเวลาเราไปรับจ้างถอนมันเนี่ย ถ้ารถรุ่นใหญ่ๆเนี่ยไปถอนมันถอนไม่ได้ครับเพราะว่าร่องแถวบ้านไม่ค่อยใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็มันค่อมร่องได้พอดีนะครับอาจจะใหญ่ไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้ารุ่นเนี่ย57หรือว่ารุ่น49เนี่ย MU 49นะถอนมันไม่ได้นะ เพราะว่าข้างหนึ่งอยู่ในร่อง ข้างหนึ่งจะอยู่บนร่องเลยนะครับ ก็เลยยากนะครับ ถ้าเราไปถอนไว้เนี่ยเจ้าของยังไม่มาเนี่ย ก็มันถอนไม่ได้นะครับถ้าถอนได้ก็ต้อง ถอนร่องหนึ่งได้ปุ๊บ ก็ต้องเก็บถอนร่องหนึ่งก็ต้องเก็บนะครับ ก็ การใช้งานมันต่างกันครับ แต่ถ้า50ไปดันกับ49ก็สู้49ไม่ได้หรอกนะ MU 49มัน รถใหญ่กว่านะครับน้ำหนักตัวได้แรงก็ถึงกว่านะก็ การใช้งานแตกต่างกันครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ